ขั้นเถอะ
โอ้ยคนละตำแย เดี๋ยวค่อยสิเบิ้งให้
เออเบิ่งเบิ่งซอยมันเนี่ย
ว่าแม่นมัน ว่ามันมันตายแล้วบ่ อ่ะลูกล่ะลูกลูก โอ้ยแต่ละตนแท้ ว่าแม่นตายแล้วตีนอนแล้ว แม่เสียป้ากู คือแข่งเจเด้จังซี่บ้านเนี่ย ว่าแม่นตายแล้วที่ ว้ายคือเป็นจังซี่ ว้ายเขาเลยเอาไม่โดดมาได้เนี่ย
อะซอยมันเถอะ
เดี๋ยวแม่จัดการเอง
ซอย
จะเก่งมาจะใส่แล้วเนี่ย
โอ๊ย พี่แม่หมอ ด่ายังว่าเหม็นแท้
โอ้ยขึ้นอีหลี
ลากมัน
แม่หมอปะเนี่ย
แม่น
เอาแค่ไหนนะ
ไอ้อย่าง
หน้าดากทอง แค่ไหนจักบาทเนี่ยไป
ใส่เบิ้ง แม่
อันเรียกให้ฉันนะจ๊ะ
รักมีแต่ตุ้มบักหอยขัน
บ้านฉันไก่น้องค่ะ
ดำว่ามันโคกต่ำมือ จะไปสิไปกล้าเลียเพื่อน
เร็วๆเลยค่ะฉันเจ็บท้องนะ
เจ็บท้อง
ซอยมันเนี่ย
เอาเอาเอาซอยก็ซอย เอาให้ผู้ผัวเป็นผู้เฮ็ดมัดแล้วก็ดึงเลย
มัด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 
ของแบบสมัยโบราณเด้อ มัดแล้วก็ดึง
โอ๊ย บอกบอกว่ามันผูกคอตายก็เนี่ย
ว้าย มัดแขนมัน แต่มัดคอมันก็ตายทิ้งแล้วตัวนั้นแต่มันว่าตายก็เป็นตาย่านอยู่
จะย่านมองไหนบุญรักกระตาย
ตะกล้าเมาเนาะ ไปกูเบิ้งกันน่ะ
เบิ้งให้เนี่ย
เอามันตายหาแม่มึงยัง
เจ็บท้อง
เที่ยวเฮ็ดให้อยู่ อุ้ยปากมันลูกมันเปิดแล้วตัวเนี่ย
ว่าเปิดจังไหนดอกหนึ่ง
โอ้ยมันบ่ออกง่ายนะเนี่ย
เป็นหยัง
มันนั่งจิ้มแค้วเล่นอยู่ทางในคนน่ะ บ้ามาหยาบมามึนกระดอกกระเดี่ยเส ต้องเฮ็ดพิธีตามค่อย
เออ
ค่อยเฮ็ดพิธีให้
เอาเลยจ้า
ออกแท้ๆเออเอา เอาเป้าแขนขึ้น เออจีเฮ็ดให้อยู่ลูกเป้าแขนผัวเป้าแขนเมียที่ลำต้องลำปัวลำเย้า ทางศรีสะเกษทางสุรินทร์เขาเอิ้นมาบวช โอ้มาบวช มาบวชมาบวช โอ้ย
เอ้า
ฮะ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ผัวกูได้นั่นน่ะ มึงจะไปห้อนใจผัวกูจังไหน
เบิ่งน้ำแหน่บ่ได้บ่
เป็นหน้าที่ผัวไปไปก็ห่วงเลยนั่นน่ะ
โอ้ย
มานี่
เร็วๆเนี่ยแม่หมอฉันเจ็บท้องแล้วเว้ย
จะไปเน่าเขาอย่างกระรอกกระเดียเสียไอ้เขาเน่าเองกระรอกกระเดียเสียหวานห่วง
อีแม่หมอ เร็วๆเนี่ยเจ็บท้องนะ
โอ้ยกูหู้แล้ว กูเห็นว่ามันเน่าผัวกูอยู่นั่น
เออกระเด้ามันหลบไปหยัง
ถ้ามันเอาผัวกูเห็นจังไหน
แล้วแต่เจ้า
ว่าที่โต มาฟังมาฟังกระรอกกระเดียเท่
ฉันเจ็บท้องนะ
คุณหมอ
พยายามสูซี่กันคือเบิ้ลกูจะเคลียร์ โอ้ย
เอาแม่หมอ
มากูที่ซุ่มมันให้เบิ้ง
สูงจังไหนจุดทำพิธี
สูงจังไหน
เอาซุ่มมันที่รูปเปลี่ยนมันออกยากไง กูที่ฟันคอมันบอกออกหรอ
โอ้ยเดี๋ยวเร็วเลยอย่างไกลอย่างอย่ามาไกลหลาย
ย่านยังนะเนี่ย
จะปล่อยหนีจะได้จังไหน
ย่านอย่างมึงโลกมอยพวกเองแล้ว
ลบบ่อยกันยังอยู่นะ
นั่งดีๆ เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเร็วนะค่ะ
เอาไหมเอาไหมเป้าแขนไหมอย่ามาใกล้แล้วหยอดสมอเนี่ยมึงจะเจ็บเลย โอ้ย แม่เมียงเลย มึงจะออกหรือบอก บอก มึงบอกกูจับประกอบหัวแม่มึงเด้ ลูกอีห้าปี พี่กะลีหลายผัว เดียวลูกที่บอพอผัว ชาติสัวน้ำแม่เมือง ออกมาจ้ะแม่ บอกออกมา
เด็ดขาดเด็ดขาดเลยแม่หมอ
เดี๋ยวกูฟันดาบให้มึง
ยังยัง โอ้ย เศร้าเนี่ย เรียนปันเล็กน้อย
นี่กายสิทธิ์
อ๋อเห็ดกระเทียมยัดพัน
นี่คือจอมยุทธดิ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่วะ
โอ้ย อันนี้จะล่าชีพเลียว
แม่ฉันเบิ่งมันมีทางความไหล
เอาเป้าแขน
หม่อมผิดโลกมาแล้วกู